จัดรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP ปี 2020 กับค่างวด 23,000 บาทกับ Toyota Commuter เครื่อง 2.8 GL สภาพสวยๆ กับโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก 90 วัน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้สภาพสวยๆ มาพร้อมเบาะหนัง VIP พร้อมไปวิ่งงานวิ่งรับส่งนักเรียนดีลงานกับโรงแรมหรือวิ่งอิสระวิ่งทัวร์ต่างๆ จัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้วันนี้จัดมาให้สีขาวสวยๆเดี๋ยวมาชมรายละเอียดรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้กระจังหน้าแบบโครเมียมสภาพสวยๆนะคะ มาพร้อมโลโก้จุดกึ่งกลางของตัวรถเป็นโครเมียมสวยๆเลย ตัวไฟหน้านะคะ สภาพสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเป็นไฟหน้าแฮโลเจนนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกสภาพยังสวยงาม ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวหน้ายาวก็สภาพบอดี้ตัวรถก็จะสูงใหญ่ยาวนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างของตัวรถกันต่อเลย ตัวน้องนะคะเป็นสีขาวเดิมๆ ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไมล์เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวล้อกันบ้างค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ล้อแม็กสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้และได้ในส่วนของตัวยางโยโกฮาม่านะยางปีใหม่มาให้เลยนะคะ ตัวนี้ได้ยาง 235/65 R16 เป็นตัวขอบยาง 16 นะคะจัดมาให้ปีใหม่ๆ สภาพสวยดอกยางหนาร่องลึกพร้อมใช้งาน ในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กก็การใช้งานจากเจ้าของเดิมคือใช้งานมาดีมากๆนะคะไม่มีรอยตำหนินะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวล้อแม็กนะคะ สภาพด้านข้างก็อย่างที่แจ้งไปสวยงามเดิมๆเลยตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวรุ่นนี้ก็จะได้คล้ายๆกับตัว My Jetty นะคะจะมีขนาดใหญ่ สภาพสวยดูแลได้ง่ายนะคะ เพราะว่ากระจกมันจะใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านล่างนะคะสีดำด้านแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะเรียกได้ว่าสภาพสวยงามนะคะ ตัวน้องเบ้ามือจับก็จะเป็นสีขาว ด้านข้างของตัวรถสันคมเหลี่ยมต่างๆนะคะดูทรงสปอร์ตดูสวยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้สำหรับตัวหน้ายาวนะคะ ตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ มีในส่วนของตัวสัญญาณกันขโมยให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผงประตูกันต่อเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยแป๊บขออนุญาตนะคะ ให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ล้างนิดเดียวก็สามารถจอดขายได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มตัวนี้รถสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแต้มสีมานะคะ สภาพสวยงามมากตัวน็อตต่างๆนะคะ รายละเอียดต่างๆ สวยอยู่ครบ เดี๋ยวเรามาดูตรงแผงประตูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า ไล่มาตรงแผงประตูบอกได้เลยว่าสภาพหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขยับกัดเคลื่อนหรือว่ารอยขันมาแต่อย่างใดนะคะไม่มีรอยแต้มสีมาสภาพสวยงามมาก ตัวนี้แผงประตูด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะเป็นพลาสติกขึ้นรูป ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ตัวกระจกมาพร้อมม่านบังแดดมาให้ด้วย มีช่องใส่แก้วน้ำอุปกรณ์ ใส่ของต่างๆได้หมดเลยนะคะ ตรงแผงประตูก็เช่นเดียวกันตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยนะไม่มีรอยเปลี่ยนประตูมานะคะ ทั้งฝั่งซ้ายนะคะนี่รายละเอียดเดิมๆกันเลยค่ะลูกค้าจ๋า สำหรับใครที่สนใจนะคะกำลังมองหาในส่วนของตัวรถตู้หน้ายาวเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ประตูบานเลื่อนก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ ด้านบนนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะคะ สำหรับคันนี้ก็อย่างที่แจ้งคุณลูกค้าไปนะคะ ได้ในส่วนของตัวเบาะหนัง VIP เบาะใหญ่เป็นเบาะโซฟานะคะ ด้านหน้าก็จะมีคู่หน้าด้านหลังก็จะเป็น3แถวนะคะ สีดำสวยๆเลยลูกค้าจ๋านานทีจะได้สีนี้มาตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะคะลำโพงมีมาให้4ตำแหน่งนะคะ เพดานก็หุ้มหนังมาให้แบบสวยๆเลย ตัวนี้ได้หน้าจอเพดานมาให้ด้วยขนาดใหญ่นะคะ พร้อมใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะคะ จะร้องเพลงหรือว่าจะฟังเพลงต่างๆได้หมดเลย แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้พร้อมด้วยนะคะ ทุกที่นั่ง และมีถังดับเพลิงมาให้นะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยก็มีมาให้ค้อนทุบกระจกก็มีมาให้นะคะ ตรงด้านหลังเดี๋ยวเราจะให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเคาน์เตอร์นะคะ กึ่งกลางของตัวรถนะ ตัวนี้ก็สามารถวางแก้ววางของได้นะคะ สภาพสวยๆนะ ออกแบบมาแบบดีไซน์ใหม่นะคะ รุ่นใหม่ๆก็จะมีแบบหลายแบบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตลงไปด้านล่างกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คตรงแผงประตูนะคะ ประตูบานเลื่อนกันต่อเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปแข็งนิดนึงต้องขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า รถเดิมๆนะคะ สภาพแข็งมาก นี่ตัวเม็ดอาร์คนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นฝุ่นนะคะ ไม่ใช่รอยเก็บสีมาแต่อย่างใด นี่สภาพเดิมๆเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ให้เห็นแบบเด่นชัดระยะไล่เรียงกันแบบใกล้เคียงกันนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ ใครที่ดูรถผ่านช่องทางออนไลน์ตัวนี้ก็สามารถประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถได้เลย ตัวนี้ในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ตรงแผงประตูก็มีมาให้เห็นนะคะ แบบเด่นชัดเลย ตัวนี้ก็จะมีไฟ ตรงบันไดขึ้นลงนะคะ สภาพสวยๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวน็อตกันนิดนึงนะคะ ตรงประตูบานเลื่อน ตัวนี้ตัวน็อตก็ไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนเลย เม็ดอาร์คกลมสวยให้เห็นกันแบบชัดๆนะว่าเสรีไทยของเราคัดรถสวยรถดีที่มีคุณภาพมาให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันเลยนะคะ ใครจะเอาไปวิ่งงานเหมาะมากๆเลยตัวนี้เป็นเบาะหนัง VIP ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าสภาพโดยรวมของตัวน้องนะคะ สภาพสวยงามตัวนี้ก็จะมีในส่วนของทางออกฉุกเฉินมาให้พร้อมนะคะ เรียกได้ว่าระบบ safety ภายในตัวรถก็มีมาให้เพียบพร้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมรายละเอียดด้านหลังกันต่อเลยลูกค้าจ๋า สภาพด้านหลังของตัวน้องก็อย่างที่แจ้งไป สภาพสวยงามนะ สีขาวเดิมๆเคาะฟังเสียงได้เลย ไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวจับตรงนี้นะคะ ก็จะคาดด้วยโครเมียมมาพร้อมโลโก้โครเมียมจุดกึ่งกลางของตัวรถ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวปัดน้ำฝน กระจกไล่ฝ้ากระจกมองหลังมีมาให้พร้อมนะคะเดี๋ยวแป๊บมาชมรายละเอียดภายในกันต่อเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ เปิดด้านหลังกันเลย นี่มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ สวยงามนะคะ ตัวน้องเป็นสีขาวด้านในเป็นสีดำสวยงามมากนะคะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่นะคะ การใช้สอยวางอุปกรณ์วางสัมภาระกระเป๋าเดินทางต่างๆ มาให้เพียบพร้อมนะตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางได้หลายๆเลยหลายๆที่ ตัวนี้ก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวถังดับเพลิงมาให้นะคะ สภาพสวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหัวน็อตกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าฝั่งซ้ายของตัวรถ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คตัวน็อตต่างๆนะคะ สวยเดิมมากลูกค้าจ๋านี่ ให้เห็นกันแบบทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวโช้คนะคะ ให้ด้วยรองรับน้ำหนักได้ 3-4 กิโลนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนฝากระโปรงด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็มีม่านด้านหลังมาให้พร้อมนะคะ ในส่วนของตัวหุ้มด้านหนังต่างๆนะคะ ก็สภาพยังคงเดิมสวยงามมากลูกค้าจ๋า นี่มีตัวดึงนะคะ ให้พร้อมนะคะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตจิกให้ดูนะคะ ตัวนี้ใช้เล็บจิกแบบนี้นะคะ ถ้ามีรอยเล็บแบบนี้ก็แสดงว่า เดิมๆเลยลูกค้าจ๋า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวอักษรตัวสติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ครบในส่วนของตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกต่างๆ ก็ยังคงสภาพเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวขนาดของกรอบไฟก็จะใหญ่โดดเด่นที่เห็นได้ชัดนะคะ สภาพภายนอกภายในทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งยาวต้องจัดเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตามหากันเยอะมากๆ กระจกสวยเดิมจากศูนย์โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ทุกบานเลย ตัวนี้ก็จะมีทางออกฉุกเฉินมาให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ฟิล์มนะคะ ตัวฟิล์มก่อนออกรถเราก็มีการตรวจเช็คมาให้นะคะ ถ้าฟิล์มเสียเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตัวรถสภาพสวยๆกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า มาดูรายละเอียดภายในตรงแผงประตูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็ได้แผงประตูสีดำนะคะ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้ามาให้พร้อมนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าม่านบังแดดมีมาให้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในนะคะ ตรงซอกประตูฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะ สภาพตัวน็อตต่างๆ สวยงามคงเดิมไม่มีรอยเปลี่ยนในส่วนของแผงประตูทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวามานะคะ เราเน้นรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันนะคะ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยเดี๋ยวแป๊บขออนุญาต ให้ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะแข็งนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ เรียงรายทุกจุดไม่มีรอยแต้มสีนะคะ ไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวนะคะกลมสวยชัด นี่ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ ลมยางเติมเท่าไหร่ด้านหน้าด้านหลังตัวนี้ก็มีแจ้งมาให้นะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาดู body ภายในกันบ้างตัวเบาะคนขับสภาพยังสวยเลย แทบจะไม่ได้มีรอยนั่งรอยใช้งานเลยลูกค้าจ๋าตัวเบาะสีดำสวยๆก็มีเบาะเสริมมาให้พร้อมด้วยนะคะ ตรงนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเป็นระบบทัชสกรีน ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าจ๋า ใช้งานได้ง่ายนะคะพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้ามาพร้อมกับกุญแจรีโมทมีมาให้พร้อมนะคะ control ดีไซน์ภายในก็จะใหม่หมดเลยนะคะ ด้านบนนะตัวม่านบังแดดก็มีมาให้ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ ตัวใส่แว่นตาตัวไฟต่างๆ ก็สภาพใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชม รายละเอียดนะคะ ด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยลูกค้าจ๋าและที่สำคัญตัวนี้นะคะเขาเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะคะ ตัวห้องเครื่องก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูห้องเครื่องภายในกันต่อเลยจ้าคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้เครื่องยนต์ 2008 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สภาพห้องเครื่องสวยงามมาก ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่อง D4D นะคะ รุ่นเดียวกับตัว Toyota Vigo เลยนะคะ ห้องเครื่องบอกได้เลยว่าสวยเดิมมาก ลูกค้ามาดูฝั่งซ้ายของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตต่างๆนะคะ ด้านในด้านบนไม่มีร่องรอยการแกะหรือการขันน็อตแต่อย่างใดเลยลูกค้าจ๋าตัวน้องสวยงามมากนะคะ ตัวฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนี่ และรุ่นนี้นะคะ ตัวแผ่นเพจของตัวน้องก็จะอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2020 เลยนะคะ รหัสเครื่องยนต์ 1GDFTV นะคะ เป็นโมเดลปี 2020 แท้เลยนะคะ สภาพภายในฝากระโปรงต่างๆนะคะ สวยเดิมนะคะมอก.ตรวจเช็คได้นะคะ ตัวน็อตรูกลมชัดไม่มีร่องรอยบิดเบี้ยวนะคะ สภาพสวยเดิมมากเลยลูกค้าจ๋าแล้วก็ดูง่ายๆมีตาปั๊มจากโตโยต้า เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ด้านใน ให้เห็นกันแบบชัดๆนะคะว่าน้องแป๊บคัดรถสวยรถดีหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนและก่อนออกรถน้องแป๊บมีการตรวจเช็คนะคะจากช่างชำนาญการมากกว่า 30 รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ตรวจเช็ค 30 จุด ให้คุณลูกค้าเพียบพร้อมเลยแล้วก็มีโปรนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะคะ2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะสำหรับลูกค้าที่จับจองก่อนนะแป๊บดูคลิปนี้มานะคะเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้เอาไปวิ่งงานหรือจะใช้ในรูปแบบครอบครัวต้องรีบมาจัดลูกค้าจ๋าบอกได้เลยว่ารถสภาพสวยแน่นอนเนี่ยแป๊บมาย้ำสเปคกับคันนี้เลย Toyota Commuter เครื่อง 2.8 GL ปี 2020 เกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP สภาพสวยๆจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้นะคะเฉพาะคลิปนี้ราคาค่าตัวน้อง 1,149,000 บาทผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 23,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋ากับโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก 90 วันสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะดูคลิปนี้มานะคะจับจองผ่านช่องทางออนไลน์นะหรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคน้องไปก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ใครสนใจคันนี้รีบจับจองมาได้เลยที่เบอร์ 09503045 แป๊บจัดราคาสุดพิเศษและโปรโมชั่นดีๆมาให้นะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะบ๊ายบาย